ว้าปานเอโควะกล้องพร้อม ไฟพร้อม ปีพร้อมยัง ครับผม สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งชุดครับสำหรับใครที่ต้องการครับอัปเดตความใหญ่ขึ้นมานิดหน่อยครับ ชุดนี้ครับเหมาะสำหรับใครที่ชอบพูดไมค์ครับ ใครที่ชอบซื้อเผื่ออนาคตซื้อใบใหญ่ไปเลยครับ แต่มีงบน้อยครับ ชุดนี้ราคา 19,900 บาทเท่านั้นครับ ชุดนี้อุปกรณ์ครบเหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นครับ Power Mix 1ตัวข้างละ 150 วัตต์ครับ ใน mix มีระบบบลูทูธ EQ ครับ Echo มีทั้งหมดครับเหมาะสำหรับคนที่แนวร้องชอบร้องเพลงครับอยู่บ้านชุดนี้ตอบโจทย์เลยครับผมครับทางด้านขุมพลังตู้ครับ ตู้มีทั้งเบส 15 นิ้วเทอร์โบครับสำหรับชุดนี้ 2 ใบครับผมเสียงกลางครับ ขยับเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาเลยครับ เป็น AB 12 ครับ เป็นดอก 12 นิ้ว 1 ดอก แล้วก็แหลมทอโดอีก 1 ดอกครับ ชุดนี้ถือว่าได้ไป 2 ตู้เลยสำหรับตัวนี้ งานตู้เป็นงานไม้อัดทั้งหมดครับไม่ว่าเป็นตู้เบสตู้กลาง งานอัดทั้งหมดสามารถทนแดดทนฝนได้เลยสำหรับชุดนี้ครับ มาทีนี้มาทดสอบฟังเสียงกันสำหรับชุดนี้ครับเหมาะสำหรับหมอทำขวัญครับพระได้เสียงแนะนำเลยตัวนี้ครับผมครับเป็นมอนิเตอร์ให้ตัวเองด้วย แล้วก็มีเอโคด้วยครับสามารถปรับความเร็วความช้าได้เลยครับเอโคทดสอบทดสอบ นี่ครับผมเหมาะสำหรับหมอทำขวัญครับที่งบน้อยๆครับนี่ใช้ชุดนี้จบเลยครับ 19,900 บาท หรือมีงบอีกครับก็สามารถเพิ่ม power ขึ้นไปอีกครับ แต่ตู้ชุดเดิมครับจะได้ความดังมามากขึ้นโดยอัตโนมัติครับผมสำหรับถ้าเป็น power ครับผมมาทดสอบฟังเสียงครับผมผมก็เล่นรัวเลยนะเออเด้อ
สาวเจ้าภาพอยากฝากถึงนางใจยังหวังอยู่บ่ลำคำสาวบัวบางลำในงานคืนนี้ตัวใจดีศิลปินต่อยตำไปหาลำตัวพื้นบอกให้พอผู้งาม เจ้าภาพใจดีแถมมีหลานสาวมากมายอย่าลืมปีหน้าฟ้าไม่จากผมมาลำในงานอีกนะ สิบอกพี่นางคนสวยเจอลดราคาปีนี้รับ250,000ปีหน้าสิลดให้240,000บ่ต้องมัดจำอย่าต้องให้หลานมาทำสัญญาไอเอ็นสินั่งคอยทางเขียนไปสัญญาอยู่อุดรธานีฮอดมือวันงานสองเราค่อยมาพบกันอีกทีมักหลานเจ้าภาพงานนี้ให้มาลำฟรี อายก็ดีใจ ใจมันเจ้าลำไปแล้วหัวใจมันเจ้าหลานสาวเจ้าภาพยิ้มส่งอยากสิลงไปนั่งหน้าหาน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 น้ำเจ้ากะละแม่นยังคืนไอมายืนร้องเพลงจีบเจ้าซุ้มหลานสาวเจ้าภาพงานนี้จังแม่นผู้ดีแท้นอน้อง แท้นอ น้องเอ
ผ่านไปการทดสอบฟังเสียงครับชุดนี้ ดังแรงมากครับผมเปิดอยู่นี่ครับกล้องไปถึงหน้าบริษัทเลยครับสำหรับชุดนี้ ชุดนี้ 19,900 บาทครับผมครับชุดนี้เป็นอุปกรณ์ใหญ่ทั้งหมดไม่ว่าเป็นเสียงเบสครับเป็น 15 นิ้วเทอร์โบครับเป็นงานไม้อัดแท้กันเลยทีเดียวสำหรับชุดนี้ เสียงกลางครับก็เป็น AB12 2 ใบครับผมครับเสียงกลางนี้มีดอก 12 นิ้ว 1 ดอกก็แหลมใหญ่ 1 ดอกครับผมถือว่าทนครับและความแรงเป็นหลักอยู่แล้วสำหรับ AB12 ของเราตัวนี้ครับฝากไว้อีกหนึ่งชุดครับสำหรับใครที่ใจรักด้านเสียงครับกับชุด 19,900 บาท2กับ2เอกซาวด์ผมคุณครับผม